สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูความรู้สึกในใจของเขานะคะ ว่าเขารู้สึกกับคุณจริงๆอย่างไรกันแน่นะคะ ซึ่งก็ให้เพื่อนๆตั้งสมาธินะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูดวงไปพร้อมๆกันนะคะ อธิษฐานและนึกถึงเขาคนนั้นนะคะ เราจะมาล้วงรับนะคะ ความในใจของเขาคนนั้นกันนะคะ ว่าลึกๆแล้วนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ อ่าเขาบอกว่าตอนนี้นะคะเขายุ่งอยู่นะคะ เขายังไม่ได้มีเวลานะคะ มากพอนะคะ แต่เขาก็ส่องคุณอยู่นะ ถึงเขาจะไม่มีเวลามากแค่ไหน เขาก็มีการส่องดูคุณ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณคือที่รักอะค่ะ แล้วเขาก็กำลังตั้งใจทำงานเพื่อที่เขาจะได้มาฮันนีมูนกับคุณนะคะ หรือหาเวลาพาคุณไปท่องเที่ยวที่สถานที่ใกล้น้ำหรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศ หรือไปเที่ยวไกลๆกันสองคนนะคะ เพื่อสร้างความหวานหรือพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ มิดยู เขาอยากจะบอกว่าคุณคือคนที่เขาคิดถึง คุณคือคนที่ทำให้เขาเนี่ย อยากจะสร้างอนาคตหรือว่าอยากที่จะจริงจังกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วก็ได้สิบถ้วยค่ะ เขารักคุณมากๆนะคะ ลึกๆในใจแล้วเขารักคุณมากนะคะ แล้วเขากำลังที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ในอนาคตเนี่ยได้สร้างครอบครัวกับคุณเป็นสิบเหรียญนะคะเอ่อสิบเหรียญหมายถึงความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ การสร้างครอบครัว การมีความรักที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าได้ เอ่อทั้งหมดมาเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ฮันนีมูนกับสิบเหรียญ คุณมีโอกาสนะคะ ที่เขาจะมาขอเป็นแฟน ถ้าคุณยังไม่ได้เป็นแฟนกัน หรือมีโอกาสที่จะได้แต่งงานนะคะ ถ้าคุณคบกันอยู่แล้ว ใครที่สถานะไม่ชัดเจน มีโอกาสเลื่อนขั้น พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้เขากำลังคิดถึงคุณมากๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเคลียร์งานได้นะคะ เขาจะมาพูดคุยหรือมาชวนคุณไปเที่ยว หรืออาจจะมาขอคุณเป็นแฟนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย